ในวันนี้ขึ้นมา ซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้มีเกียรติมากมายเลยทีเดียวในวันแพทย์หญิงณัฐพรชุมคงนะคะกล่าวเปิดงานในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
รายการนะคะ ก็ขออนุญาตแสดงความ ขอ ยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่เราได้รับความอนุเคราะห์ทั้งจากทางฝั่งของอำเภอ ที่จะอยากจะมอบ สิ่งเล็กๆนะคะ ดีๆ ในส่วนของการดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าก็ เป็นคุณหมอที่ประจำอยู่ที่คลินิกสกายไลฟ์ไพคลินิกของเรานะคะ รวมถึงจะมี session แล้วเรายังมีการเปิดคลินิกสกายไลฟ์ไพคลินิกนะคะ ในปีที่ผ่านมาแล้วก็เปิดแล้วก็คู่ของคุณเกย์เองมาแชร์นะคะ ในเรื่องของความรักดีๆนะคะ ของทั้งสองท่านเล็กน้อยๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สร้างสรรค์สังคมอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Healthy Pride Month ในวันนี้นะคะ อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านที่มา
สิ่งที่ท่านอาจารย์ได้พูดไปให้พวกเราฟังนะคะ หรือวันนี้เราก็ให้เกียรติมางานในวันนี้ด้วยนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็น Miss Health ค่ะ เรียนเชิญน้องตัวเล็กนะคะวันนี้บนเวทีเลยค่ะ น้องจะ
แอล จี บี ที ทุกคนนะคะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราไม่ใช่เพศที่แตกต่างนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าตัวเล็กก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยโดนเหยียดเพศ แล้วก็ตัวเล็กเชื่อว่าเราอะบังคับความคิดคนอื่นไม่ได้หรอกนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเราต้องอย่าเหยียดตัวเองค่ะ แล้วตัวทีแล้วก็เสรีให้กับพวกเราอยู่นะคะ ดังนั้นพวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับน้อง เด็กที่เริ่มรู้สึกนะคะ เด็กที่เริ่มรู้สึกว่าหรือแสดงออกเนี่ยในเรื่อง
ตอนอายุประมาณ สองถึงสี่ ปี
โอ
คือมันเป็นความรู้สึกแบบภายในตัวเด็กที่รับรู้เรื่องเพศของตัวเองครับ
้
มันเป็นแบบ เรื่องของความคิดกับจิตใจ การแสดงออกทางเพศ คือแบบแสดงออกให้คนอื่นๆรู้เนี่ย ก็คือหนึ่งคือ cisgender
ค่ะ
สองคือ transgender แล้วก็ข้อสามคือ non binary
ค่ะ มันเป็นยังไงคะ
ทางเพศที่ตรงกับเพศตอนแรกเกิด
อ๋อก็คือ
ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าตอนเด็กตอนเด็กเกิดออกมาเป็นผู้หญิง มีอวัยวะเพศเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
โตขึ้นนิยามตัวเองว่าเป็นผู้หญิง อันนี้ช่วงวัยเนี้ยเขาจะ เล่นกับเพื่อนวัย เพศเดียวกัน ช่วงของวัยรุ่นต่อ
อ๋อค่ะอ๋อที่เราเห็นเด็กๆแบบ อยู่ที่บ้านคุณแม่ในการดูแลสุขภาพของกลุ่มเด็กที่เป็น แอล จี บี ที คิว ล่ะคะเรามีแนวทางในการดูแลเขายังไงบ้างคะอาจารย์
สี่ขวบ
อืม
เออประมาณสามขวบเริ่มรับรู้แต่ว่าการจะแสดงออกมาเนี่ยว่าเฮ้ยแบบจะเป็นไปทางไหนดีเนี่ยเขาอาจจะแบบเริ่มอยากจะลองผิดลองถูกก่อนมาเรื่อยๆอ่า
ค่ะ
มีจิ๋มเนาะอ่าเกิดมามีจูเป็นผู้ชายเป็นเพศชายเริ่มเป็นเพศ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกิดมามีจูเป็นเพศชาย เกิดมามีจิ๋มเป็นเพศหญิงเรียกเป็นเพศอย่างเช่นหมอผมเป็นหมอสูเนี่ยเวลาเกิดมาปุ๊บอ่าเด็กร้องแวะแวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกว่าได้ลูกผู้ชายลูกผู้หญิงเนี่ยไม่ได้
อ่า ค่ะ ไม่ได้แล้ว
เป็นการให้ฮอร์โมนเข้าไป เพื่อที่จะแบบมีการเปลี่ยนแปลงทางสภาพร่างกายเออแล้วก็เพื่อให้แบบเหมือนกับพูดง่ายๆว่านอกจากเปลี่ยนแปลงทางร่างกายแล้วเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจด้วย ก็จะทำให้แบบเหมือนกับรูปร่างเนี่ยเป็นไปตามที่เขาต้องการ เหมือนที่อาจารย์อาจารย์วัฒน์บอกตอนแรกก็คือว่า
ก็ได้ครับ ดูก่อน
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปรีบตัดสิน
ค่ะ
ครับ แล้วก็จริงๆบางคนอาจจะที่แบบเกิดมาแล้วแบบไม่ตรงกับความคาดหวัง งั้นสิ่งแรกที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะแบบทำก็
กำเนิดเกิดมามีจูหรือมีจิ๋มอ่ะแกนที่สองก็คือเป็นแกนสมองว่าอยากจะเป็นผู้ชายอยากจะเป็นผู้หญิง ถ้าสมมติว่าแกนตรงกันอย่างเช่นเกิดมาเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างก็คือมีจู
ค่ะ
อ่าแล้วก็อยากจะเป็นผู้ชายเหมือนที่อาจารย์เราบอกที่เป็น
อ่ะ อ่า
cis เป็น cis เป็น cis men หรือว่า cisgender men ให้ทั้งพ่อแม่แล้วก็ให้ทั้งน้องเนี่ยอาจจะแบบมาปรึกษาทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้
อ๋อ อ๋อ
เรา
ช่วยน้องได้นะคะ
เราเป็นตัวกลางบุคคลที่สามเพื่อที่จะให้แบบเขาเนี่ยกล้าที่จะพูดกับเราบางทีตามหลักการของทางด้านการแพทย์
อ่า ค่ะอาจารย์
คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นว่าแบบเออมาพบคุณหมอแล้วมีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่า
ทางทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะฮะที่ได้กรุณาให้เกียรติทางฝ่ายปกครองนะครับหรือในอีกตำแหน่งหนึ่งคือในอำเภอ ทีมผู้บริหารของทางโรงพยาบาลได้มาเจอกับพี่น้อง แอล จี บี ที คิว
ค่ะ
ไอ เอ พลัส
อ่า
ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนัน
ค่ะ
ทั้งอำเภอเราร้อยกว่าคนมีในช่วงเช้าผมก็เลยมาช้าแล้วก็เนี่ยครับพี่อมพร ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานทะเบียนบอกว่าถ้าคนจะจดทะเบียนสมรสกันได้เขาใช้คำว่าชายหญิง
ค่ะ
เขาใช้คำว่าชายและหญิงตามเพศสภาพนะครับ
อ่า
ชายและหญิง
ค่ะ
กฎหมายตัวนี้ที่เราเรียกว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี้ย เปลี่ยนจากคำว่าชายและหญิงเป็น บุคคล ดังนั้นหมายความว่าใครก็ได้ไม่จำกัดและเฉพาะชายหรือหญิงบุคคลสองคนสามารถที่จะจดทะเบียนสมรสกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
เมื่อก่อนอายุเท่าไหร่นะครับพี่อมพรสิบเจ็ดปี
อ๋อ จากอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์
ไปเป็นสิบแปดปี
เป็น สิบแปด ปี
ใช่ครับถูกต้องครับและคำถามของท่านที่ถามมาเมื่อกี้ว่า
อ่า ค่ะ
พี่น้อง แอล จี บี ที ถ้าจะจดทะเบียนสมรสต้องเตรียมตัวยังไง เป็นบุคคลเหมือนกันแล้วเหมือนผู้ชายและผู้หญิงอยากจะจดทะเบียนสมรสกันในสมัยแต่ก่อนนะ ทำแบบนั้นเลย
อ้อ
ทุกอย่างเหมือนกันทุกประการ เพราะตอนนี้คนทุกคนเท่าเทียมกันหมดแล้ว
อ๋อ
รัก กันแล้วจริงๆ แค่นี้ครับ ชายและหญิงก็ทำแบบนี้ บุคคลและบุคคลก็ทำแบบนี้
พร้อมนะครับผมหนึ่งสองสามรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม